เอาเนื้อเหรอใช่
เอา
เอาสามโลสามโล
นี่สวยๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี
หรือจะเอาตัวนี้ลูก
มา
ร้อยเก้าสิบก็ได้
อัปเดตนะผมกับร้าน ทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง
ครับ
สองพันยี่สิบ นะทุกคนนะครับ
ได้แล้ว
วันนี้มีทุเรียนสวยๆนะครับผมนี่
ราคา
นี่ลูก
ไหน
หกร้อยเก้าสิบ
ลูกเล็กๆก็มี
ได้หกร้อยเก้าสิบแล้วแต่ขนาดลูกเก้าร้อย
แล้วแต่ขนาด
อันนี้ได้
ครับครับ
ลูกเล็กๆแบบนี้
นี่เนาะบอกให้ลูก
ครับ
หกร้อยเก้าสิบ
บอกให้
ไม่เอาเอาว่ามีให้เลือกสองอันเก้าร้อยเก้าสิบกับหกร้อยเก้าสิบ
เอาแบบไหนมีมีลูก
ไปกรอบนอกนุ่มใน
มีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคน
เดี๋ยวตัวนี้เราใส่สองลูกเลยสองลูก
ร้านเปิดทุกวันนะครับผมพิกัด ตลาด ออยู่ที่ถนนเจ้าคุณทหารนะผมมุ่งหน้าไปร่มเกล้านะครับ
แม่จะเอาแบบไหน
โอ้โหดูลูกนี้ครับ
เอากดลงนิดนึงไหมคะหรือว่ายังไงหรือเป็นไก่ฉีกหรือกรอบเลย
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบกรอบนอกนุ่มในเอากรอบ
แม่ลูกละสองพันอร่อยที่สุดเลย
อร่อยที่สุด
นี่ไปเลยอร่อยที่สุดเลย
เอาอันนึงก็อันนึงแม่งพอมีทอนสิบบาท
อันหนึ่งพอสิบบาท
ก็เก้าร้อยเก้าสิบนะ เอาเอาอันนี้เอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาเนี้ย
เอานี่แหละอร่อยบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดเปิดกล้องให้แม่ดูก่อนแม่
อ่า
เอา
ถูกไหม
นี้แหละ
บอกครับลูกนี้ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน สุกพอดีทาน
รู้สึกต้องกรอบ
มีให้เลือกเยอะครับ เนื้อเป็นสุกไก่ฉีกก็มี หอม ใครชอบพูใหญ่ต้องลูกนี้เลยทุกคน อืม เนื้อเหลือง
อ๋อปอกสวยๆนะจะได้ดังนะบอกให้ ดัง เดี๋ยวก็หาเดี๋ยวเขาหามือไปปอกทุเรียนนะปอกให้เปี้ยวเปี้ยวเลย
อ่า
เออปอกสวยเลย
<laughs> ปอก
ที่ก็เห็นอยู่
ได้ได้เห็นเห็นนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเขาตามหาเลยคนนี้แหละอยู่ตรงไหน
<laughs> สวยๆดูเหลืองงามเลย มาเลยครับทุกคน พิกัดสวย สวยครับ ขอบคุณครับนี
ห่อนะสว่ย
คนห่อก็สวย ทุเรียนก็สวย
สวยสวย สวยนั่งได้ จอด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 
นี่รอบค่ำๆลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะผมเป็น เป็นของระยองนะครับ ระยองก็เริ่มจะออกแล้วนะครับ ภูใหญ่ๆเลือกดูก่อน แตะดูเนื้อได้
เชิญเลยจ้า
เอ
เราขายลูกเดียวก็ทั้งวันแล้ว
โอเค
วันไหนใครจะซื้อสองลูกก็พอ
เลือกก่อน เลือกดูก่อนได้เลย
เดินดูก่อนได้เลยครับ
ชอบแบบไหนเดี๋ยวเคาะให้นะครับ นี่นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปสั่งซื้อในแฟนเพจได้นะครับทุกคนเลย ทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง สองพันยี่สิบ นะครับ เห็นไหมรอบค่ำๆนะลูกค้าก็มาแล้วนะทุกคน มีที่จอดรถเยอะนะครับ
ลูกเล็กลูกใหญ่ได้ครับเป็นเนื้ออย่างเดียวก็มีนะครับเดินดูก่อนนะครับ
แต่ ถ้ารอบเช้านะครับผม ทุเรียนนี่ก็จะเต็มทั้ง ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ มีให้เลือก เดี๋ยวเฮียก็จะเคาะให้นะครับ
อ๋อ นะ
แถมน้ำด้วย
อันเนื้อยังไง
เอากรอบนอกนุ่มใน
ได
กรอบนอกนุ่ม้ในเนื้อกำลังเฮ็ด
สองร้อยแปดสิบ
จำสองแปด
เท่ากันเลยวันนี้ลูกเล็กลูกใหญ่เท่ากันหมดเลย
ลูกเล็กพอดีทานเลยเนี่ย
ระยองก็สองแปด
ครับ
นี่ลูกนี้พอดีเลย กินคนเดียวนี่สองลูกนี้พอดีครับย่อมย่อมนะครับ ลูกไม่ใหญ่มาก
อร่อยอ่ะ
แวะมาดูก่อน แบบเป็นแพ็คเป็นเนื้อล้วนนะครับ มีมีให้เลือกหมด ใครที่อยากได้ภูใหญ่ๆเนาะ มาเลย
สวัสดีครับแบบไหนดีเลือกดูก่อนเลยครับ
เห็นไหมลองคำดู มาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ไหนบอกผมได้เลยครับลูกเล็กลูกใหญ่ โลสองร้อยแปดสิบครับนัดช่างแล้ว เอาลูกไหนช่างใหม่ช่างใหม่ลูกค้าลูกลูกใหญ่บอกได้ ถ้าถูกใจรีบจอดให้ได้เลยนัดช่างแล้วครับ ไหนเนี้ยดูได้นะครับต้องต้อง แบบนี้เลย
แบบเป็นแพ็คก็มี
แกะด้านในก็มีนะ
แบบเป็นเนื้อล้วนก็มีนะผมขีดละเจ็ดสิบเก้าบาททุกคน ขีดละ
สามห้าร้อย
เจ็ดสิบเก้า
ไหนอ่ะ แล้วมาไหนคะ
สวยๆมีสุก เนื้อพอดีทาน กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก วันนี้ก็มี ชะนีไข่ด้วย
ได้ค่ะชอบผู้ไหนชอบชอบผู้ไหน
ลูกค้าก็เลือกเนื้อดูแต่ดูก่อน
ได้ อ่ะลองนี้พี่จ้า
ภูเดียวก็ขาย นี่อันนี้เป็นชะนีไข่ สายชะนีนะใครชอบนะทุกคน
เดียวก็คนเดียวแหละ เอาเอาผู้ไหน ไม่ต้องแข็งมาก ไม่จับไม่รู้ว่าแข็งน้อยแข็งมาก
<laughs>
บอกว่าให้จับเองมาว่าไม่กล้าจับอีกไม่กล้าจับมันจะรู้เหรอว่าแข็ง
แต่
เราต้องบอกต้องบอกต้องได้ตัวเนี้ย
พอดีทาน
แบบทำคนเดียวมีใครแย่งคนเดียวบอก
เอาครับ
เดียวเราก็ขาย
ภูเดียวก็ขาย ขายเหมือนกันทุกคน
สามร้อยเจ็ดสิบ
ภูเดียวก็ขายสวยๆ
เอานะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันแข็ง
เอาครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังสองพันยี่สิบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ